คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแข่งบาสค่ะของน้องๆเยาวชนที่สนามบาสนะคะอยู่ข้างๆ Mono สตูดิโอของเรานิดเดียวเองน้องๆเยาวชนวันนี้พาผู้ปกครองเดินทางมาด้วยกันเลยนะคะมาร่วมงาน ต้องบอกว่าวันนี้คึกคักมากตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ บรรยากาศที่สนามบาสค่ะ Vampire Basket Academy นะคะวันนี้เปิดฉากแข่งขันวันแรกสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลที่ทาง Vampire Basket Academy ได้เชิญชวนทุกทีมเยาวชนมาร่วมสนุกกัน วันนี้ประเดิมเขาเรียกว่า สอง รายการแรกของปีค่ะ กับรายการ Baller Kids Challenge ไฟฟ์ออนไฟฟ์ สองพันยี่สิบหก และอีกรายการหนึ่งก็คือ Basketball ทรี on ทรี Winter Tournament สองพันยี่สิบหก เป็นศึกบาสเกตบอลเยาวชนที่ออกแบบมาให้ทุกทีมมีโอกาสได้ลงสนามจริงนะคะ ก็จะได้พัฒนาฝีมือเก็บประสบการณ์กันอย่างเต็มที่ ก็สร้างเวทีให้กับเด็กๆได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ วันนี้น้องๆบอกว่าสนุกมาก เพราะว่าทาง Monomax แล้วก็ผู้สนับสนุนมีน้ำมีขนมมาแจกด้วยนะคะ รวมถึงมีเกมค่ะเขาเรียกว่าเกมชูตบาสนะคะ เป็นการฝึกฝีมือที่ทาง Monomax เขาเตรียมมาให้น้องๆได้เล่นผ่อนคลายก่อนลงสนามจริงด้วยทีมข่าวเราคุยกับนายธีระรัตนาสิทธิ์ค่ะ คุณพ่อของน้องออนเซนอายุ หก ปี เป็นนักบาสรุ่นเยาว์จากทีม Mono แวมไพร์ ยู เจ็ด วันนี้สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศกลับบ้านไปได้ คุณพ่อบอกว่าภูมิใจมากเลย จะชนะจะแพ้นั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือได้เห็นลูกชายมีความสุขนะคะ และด้วยความที่คุณพ่อของน้องเองก็เคยเป็นเยาวชนทีมชาติมาก่อนด้วย คุณพ่อบอกว่าตัวเองก็จะสอนลูกเป็นโค้ชให้กับลูกที่บ้านด้วย ส่วนในอนาคตจะยังคงผลักดันลูกชายแบบนี้ต่อไป ไปฟังเสียงคุณพ่อของน้องออนเซนกันหน่อยค่ะ
ใจครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ จะได้ ชนะไม่ชนะหรือว่าชนะหรือแพ้ยังไงก็จะเป็นประสบการณ์ของเด็ก แล้วก็ สนับสนุนอยู่แล้ว สอนเขามาตั้งแต่ สามขวบ แต่ว่า เป็นสิ่งที่ดีมากที่เอามาสอนที่นี่ส่งเสริมต่อไปครับ แต่ว่าในนามของแวมไพร์ครับ
ลูกชายสนุกสนานไหมครับตอนเล่นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีฮะแล้วก็ เขาเป็นตัวเองมากๆเลย มีสตีเฟนเคอร์รี่ใช่ไหม ใช่ไหม เอออยากเป็นสตีเฟนเคอร์รี่ครับ
วันนี้ใครมาที่ Mono ก็จะเห็นว่าเด็กๆเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันบาสนะคะสำหรับการแข่งขันทั้งสองรายการจริงๆมีการเปิดรับสมัครทีมจากโรงเรียนจากสโมสรแล้วก็กลุ่มเพื่อนที่รักบาสเกตบอลนะคะเราจัดการแข่งขันกันทั้งหมด สิบสอง รุ่นค่ะเริ่มตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย โดยรายการบาส ห้า คนเปิดฉากแข่งขันวันนี้นะคะในวันที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบหก ส่วนบาส สาม คนจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สิบเอ็ด มกราคม ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามภาพกิจกรรมและการแข่งขันเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage Vampire Basket Academy ค่ะ
เพราะคนไทยต้องการความชัดเจน ฟังนโยบายชัดๆ ประชันวิสัยทัศน์ผู้นำกับเวทีดีเบตอย่างสร้างสรรค์ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า และทุกช่องทางออนไลน์ MONONews ข่าว Mono